นอกจากการใส่บาตร เราก็สามารถจะ บำเพ็ญทานอย่างอื่นได้ นั่นคือการแบ่งปันสิ่งของเพื่อช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ทานนี่ไม่จำเป็นว่าจะต้อง ถวายกับพระหรือว่าถวายแก่วัดนะถึงจะเป็นบุญ เรามอบให้กับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือผู้ที่มีความจำเป็น อันนี้ก็เป็นบุญเหมือนกัน โดยเฉพาะในปัจจุบันมีคนที่เดือดร้อนมาก ไม่มีเงินใช้ตกงาน ทำให้เขานะ ไม่มีกิน ตอนนี้แหละเป็นโอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญทาน มีหลายคน ก็บำเพ็ญทาน โดยการนำอาหารไปแจก ให้กับคนที่เดือดร้อน แต่ว่าการนำอาหารไปแจกนี่มันก็ทำได้หลายวิธีนะ บางวิธีก็อาจจะ ไปไม่ถึงผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ บางวิธีก็อาจจะทำให้เกิดความชุลมุน ทำให้มีการติดเชื้อกันมากขึ้น ก็มีบางคนก็ใช้วิธีนะ เอาเงินไปฝากไว้ตามร้านอาหาร ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าวมันไก่ ร้านข้าวแกง ฝากอาหารฝากเงินไว้ เพื่อให้ แม่ค้า นำนำเงินนั้นนะ ไป เป็นอาหารแจกให้กับผู้ที่เดือดร้อน เดี๋ยวนี้มีวิธีการที่ช่วยทำให้การ ทำบุญหรือว่าการบำเพ็ญทานแบบนี้ทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น เช่น ฝากเงินไว้ แล้วเปลี่ยนเงินให้เป็นคูปอง เงินสำหรับ ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบจานนะ ก็กลายเป็นคูปองยี่สิบใบ นะติดไว้ที่หน้าร้าน แล้วก็มีประกาศนะใครที่ ไม่มีเงินซื้ออาหารก็มา ฉีกคูปอง แล้วคูปองนี้ไปแลก นะเป็นอาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวแกง วิธีนี้เนี่ยมันสะดวก ทั้ง ผู้รับแล้วก็ผู้ให้ผู้รับก็ไม่ต้องไป บากหน้าขอ เพราะบางคนก็อายนะที่จะขออาหาร ฟรีๆไม่เคยทำมาก่อน ก็เพียงแต่ยื่นคูปองให้ นะ ให้กับแม่ค้าแม่ค้าก็รู้เลยว่าอ่า ทำอาหารนะ ให้กับผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้หรือเด็กคนนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็มีคนทำแบบนี้เยอะนะ เหมา ร้านทั้งร้านเลย ร้อยจานก็ มีคูปองร้อยใบติดอยู่ที่หน้าร้าน และเดี๋ยวนี้ก็สะดวกมากขึ้นนะเพราะว่ามี บางองค์กรบางโครงการเขารวบรวม ร้านที่ มีน้ำใจอยากจะช่วยเหลือ นะคนที่เดือดร้อน จังหวัดนั้นจังหวัดนี้มีอยู่ที่ไหนบ้าง คนที่อยากจะทำบุญ ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนก็ เพียงแต่ไปเปิดดู เฟซบุ๊ก ไปเปิดดูรายชื่อว่ามีร้านอยู่ใกล้ๆบ้านไหม มีร้านอยู่ใกล้บ้านก็เอาเงินไปฝากให้เขา นะ เขาก็จะเปลี่ยนเงินนั้นเป็นคูปอง คนที่เดือดร้อนก็ฉีกคูปองนะ ไปแลกเป็นข้าวนะเป็นอาหาร สะดวกทุกฝ่าย นะมีโครงการเรียกว่าปันความอิ่ม ก็มีปันกันอิ่มก็มี นะ ใครที่อยากจะทำบุญในวันนี้นะ นอกจากใส่บาตร ให้กับพระ ที่ทำเป็นประจำแล้วก็อาจจะทำบุญพิเศษ นะโดยการนำอาหารไปมอบให้กับ คนที่ทุกข์ยาก โดยการแจกเองก็ได้หรือว่าฝากไว้ตามร้าน ให้ร้านก็ช่วยนะ เป็นสื่อกลางอีกที อันนี้ก็เป็นการทำบุญนะที่เหมาะกับยุคสมัยมาก แล้วก็เกิดประโยชน์ทั่วถึง ผู้รับก็อิ่มท้องผู้ให้ก็อิ่มใจอิ่มในบุญ